สำหรับคลิปนี้ข่าวดีมีมาอีกแล้ว เพิ่งจะแจ้งคิวงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเดือนนี้ไปหมาดๆ ล่าสุดน้าปลามีคอนเฟิร์มคิวงานในวันที่ 21 กันยายนออกมาแล้วนะครับ มาพร้อมคิวงานใหม่อีกหนึ่งงาน น้าปลามีประกาศดังนี้ งานเพิ่ม 21 กันยายน 68 งานร้องเพลงโรบินสันพิษณุโลก แสดง 14 นาฬิกา วันที่ 28 กันยายน 68 งานปิด แม่แม่ FC แฟนคลับปักหมุดรอได้เลยนะครับ กับ 2 คิวงานใหม่ในเดือนนี้ และช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนของลูกชายแห่งชาติ แม่แม่ FC แฟนคลับก็อาจจะพักผ่อนตามไปด้วย หรืออาจจะไปทำภารกิจที่สำคัญของแต่ละคน แต่อย่าลืมแบ่งเวลามาทำกิจกรรมเพิ่มยอดการรับชม 3 เพลงใหม่ของน้องด้วยนะครับ เพลงลูกอ้อน เพลงลูกชายมาแล้ว และเพลงนิยามของน้ำตา หรือเพลงอื่นๆ ที่สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน กำลังใจมีให้กันได้เสมอ